สวัสดีครับ ท่านสมาชิกครับมวยไทยทีเด็ดที่รักทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายกันไปโดนนะครับ ไปโดนนานเลยนะครับ ไปนานนมนะครับ ก็ช่วงระยะ ที่มีโรคระบาดครับโรคไวรัสโคโรนาครับการแพร่ระบาดของโรคไวรัส โคโรนา 2019 หรือว่าโรคโควิด -19 นั่นแหละครับ ก็ทำให้นะครับ วงการมวยของเราก็หยุดชะงักงันลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็มีมาตรการครับกลับให้มา แข่งขันกันได้ครับ แต่ว่าแข่งขันกันในระบบปิดครับในระบบที่เขาเรียกว่า New Normal นะครับห้ามผู้ชมเข้าชมในเวทีเด็ดขาดนะครับ คนที่เข้าไปอยู่ในเวทีได้ก็จะมีเพียง3ท่านเท่านั้นเองนะครับ คนแต่ละทีมนะคนหนึ่งก็คือ นักมวยนะครับที่2คือพี่เลี้ยงนะครับ คนที่3คือผู้ฝึกสอนนะครับ ทีมงานนักมวยก็ยังมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ทีมกรรมการนะครับอีกกรรมการให้คะแนนกรรมการตัดสินเวทีกรรมการฝ่ายเทคนิคครับแล้วก็ฝ่ายช่างควบคุมเสียงอะไรนะครับ รวมไปเสร็จแล้วไม่น่าจะเกิน50คนในเวทีนะครับส่วนคนที่เกี่ยวข้องกับวงการมวยจริงๆนะครับ ก็เฉพาะทีมงานของนักมวยนะครับ นักมวยครับฝั่งละ3คนนะครับ อันนี้นะที่เห็นปรากฏมานะครับ ฉะนั้นนะครับการแข่งขันในเวทีเนี่ยนะครับ จึงไม่มีเซียนนะครับ ขาใหญ่เข้าไปค้ำราคานะครับ วันนี้นี่ถ้าเป็น ช่อง3นะครับ ช่อง3นี่นะครับจะแข่งขันนะครับในเวลา 12:15 น.ครับจนถึง 14 นาฬิกาครับทีมงานมวยหูต่างๆจะไปพากกันที่ลพบุรีครับอยู่ในตู้มวยครับแถวลพบุรีครับของตู้กำนันดังแถวลพบุรีนะครับ ราคาจะส่งมาจากที่นั่น สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เงือกกันไปแล้วนะครับสำหรับมวยช่อง7สีครับเป็นคู่เจ้าซันแบ็กนะครับกับเจ้าขาวสดนะครับ จะค้านสายตาของผู้ชมอยู่พอสมควรนะครับ ราคาที่ตู้ อยู่ที่ลพบุรีนะครับ ต่อรองกันนะครับ ต่อรองกันไปยาวไปถึงนู่นเลยนะครับว่าราคามันขาดแล้วนะครับเป็น 50 61แล้วนะบางคนมือไวหน่อยร้อยละบาทก็มีนะครับ ปรากฏว่ากรรมการชูนะครับให้เจ้าซันแบ็กเป็นฝ่ายชนะก็ค้านสายตาคนชมไปนะครับท่านผู้ชมไปนะครับ ทางกรรมการช่อง7สีก็ออกมา ให้ข้อมูลบอกว่ามีการสอบสวนเอาเทปมารีดูใหม่แล้วครับว่าเป็นข้อผิดพลาดของกรรมการ2ท่านที่ตัดสินไปนะครับ ก็มีการสั่งพัก กรรมการ2คนครับให้ไปทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลการชั่งน้ำหนักนักมวย แล้วก็ไปตัดสินคู่มวยหลังการถ่ายทอดสด ซึ่งมันก็ไม่ช่วยอะไรกับพวกเรานะครับ ที่เป็นคนเล่นมวยนะ เพราะว่ามันได้เสียไปแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ คนเสียก็เสียไปแล้ว อันนี้ก็ยังจะย้ำเตือนนะครับ คือให้สมาชิกทุกท่านครับ เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าไป ต่อกันแพงนะครับ อย่าไปต่อกันเยอะนะครับ มวยไม่มีคนเชียร์นะครับ มันออกหน้าไหนก็ได้นะครับ มันไม่มีคนไปค้ำราคาไม่มีคนไปโห่นะครับ ฉะนั้นนี่ครับ มีราคาอยู่ตัวดีอยู่ตัวถูกนะครับบังทุนได้เลยนะครับ อย่าไปเชื่อสายตาตัวเองอย่าไปเชื่อหูเขามากนักนะครับ เราต้องเชื่อนะครับ ในเงินที่เรามีอยู่ในมือในกระเป๋าเนี่ยนะครับเราต้องแต่งตัวออกให้ทันนะครับ ก็ไม่ต้องพูดมากันมากนะครับ ไปดูกันเลยครับรายการมวยวันนี้ของเวทีมวย ช่อง3ครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเวลา 12:15 น.ถึง 14 นาฬิกานะครับ คู่แรกนะครับเป็น เจ้าพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าชื่อเดิมๆก็คือเจ้าแสนสามพุ่มพันม่วงนะครับมวยมาจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับพิกัดก็คือ140 ปอนด์นะครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับเจ้า เพชรธงชัย TBM ยิมนะครับ หรือว่าเจ้าเพชรธงชัยครับ เกียรติธงเขียวเดิมนะครับเป็นมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ไอ้เจ้าเพชรธงชัยนี่นะครับเป็นแชมป์นะครับเป็นแชมป์มวยนะครับชมรมมวยอาชีพจังหวัดสุราษฎร์ครับรุ่น56กิโลนะครับ56กิโลกรัมนะครับ สำหรับ เจ้า วันพันล้านนะครับเป็นมวยขวานะสมาชิกครับประเภทเปิด เกมครับเปิดแข้งแทงเข่าครับต่อยท้องปั้มรัดมาตีเหนียวบู๊ดุดันครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับ ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนเจ้า นาวีครับ เจ้านาวีเจียวพาวเวอร์กรุ๊ปภูเก็ตนะครับ แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้ายอดแสนชัยนะครับนายกเอท่าสาราแพ้2ครั้งติดเลยนะครับเมื่อ9พฤศจิกายน62แล้วก็ ก่อนโควิดมานี่ก็คือ5กุมภาพันธ์63ครับช่วงที่เป็นการชิงแชมป์ ประเทศไทยรุ่นครับ เวลเตอร์เวทนะครับรุ่น147ปอนด์นะครับก็แพ้กับเจ้ายอดแสนชัยไปครับสำหรับเจ้าพันล้าน วันนี้ครับก็มาเจอมวยที่มีฟอร์มสดมาตลอดก็เป็นมวยขาวเป็นมวยขวาสูงยาวนะครับปั้มรัดมาตีดีครับต่อยท้องปั้มรัดมาตีครับโยนเข่าครับเสียบดูบู๊ดุดันครับแต่ว่า กระดูกมวยในเมืองกรุงนี่ก็คือจะน้อยกว่าเจ้าเพชรพันล้านหน่อยนะสมาชิกนะ ฟอร์มหลังชนะคะแนนแจ็คอภิชาติมวยไทยนะครับที่อ้อมน้อยครับชนะเพชร ชนะนะครับเจ้าซับมณีอันนี้มวยไทยนะครับชนะคะแนนเครื่องหาดนะครับสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับที่ราชดำเนินนะครับ แต่ว่าดูกระดูกมวยในเจ้าวันพันล้านเนี่ยจะดีกว่าเยอะเลยนะครับเลยราคาเลยเปิดมาแพงเลยครับอยู่ที่เจ้าวันพันล้านครับเป็นต่อในราคา2ต่อ1ในสมาชิกนะราคาเปิดมานะ ก็ ประมาณ74นะครับ74จะไปหา21นะถ้าต่อกลับก็คือต่อกลับ52อ่ะพูดง่ายๆนะครับราคาต่อแล้ว74นะครับต่อกลับ52นะครับ คู่นี้ก็ถือว่าแพงนะสมาชิกนะ ถ้าจะดีเนี่ยดูไปก่อนนะครับสักยกดูถ้าไม่ขาดไม่ดูแล้วยังมวยพอทำได้เนี่ยลองไว้เหอะแล้วครับ เพราะว่ามันไม่มีคนดูในเวทีนะครับเปิดราคาเลทมาแพงๆแบบนี้ก็ อ๋อนะครับคิดว่ายังไงก็ดูหน้า ลุ้นนะน่าลุ้นน่าลองนะครับ เพราะสัมเซียนทั้งหลายเนี่ยก็บอกว่าแบเบอร์นะครับเจ้า วันพันล้านเนี่ยชนะแน่นอนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไม่น็อกไม่เอาเงินนะครับ แต่เราก็ดูๆก่อนนะครับ ถ้าไม่นับไม่น็อกเนี่ยก็ จะเป็นธงชัยก็ยังมีโอกาสนะครับ เพราะว่าฟอร์มก็สดนะครับสำหรับคู่ที่2ครับเป็นศิลาทองครับช.5พยัคฆ์นะครับ พบกับเจ้าบัวเขียวกับปอเปาอินนะครับคู่นี้เหรียญราคานี่สูสีก็เปิดมาใครต่อรองครับ เหลี่ยมๆไปทางบัวเขียวนิดหน่อยนะครับ เจ้าศิลาทองเป็นมวยมาจากจังหวัดขอนแก่นครับคู่นี้ต่อยกันในพิกัด135 ปอนด์ก็มวยสูงครับ สูงยาวครับเข่าในเหนียวแน่นครับปั้มรัดมัดตีดีนะครับเป็นประเภทมวยเปิดเกมเดินต่อยตลอดครับ เข่าแหลมศอกคมนะครับ แต่ว่าก็อยากให้สมาชิกดูหน่อยนะครับยุคนี้ยุค New Normal นะครับ New Normal คือการต่อยมวยยุคใหม่เนี่ย เขาห้ามสัมผัสร่างกายกันนานนะสมาชิกสัมผัสร่างกายนี่สัมผัสปุ๊บต้องแทงเขาเลยนะครับไม่ได้แทงดอกสองแน่นอนนะครับถ้าคุณแทงไม่จ่าแจ้งครับจะไปปอดกอดไปแต่งนี่ไม่กอดแต่งไม่ได้นะครับมวยเขาเสียเปรียบนะครับมวยจังหวะฝีมือ ในยุค New Normal จะได้เปรียบกรรมการจะแยกเร็วครับแยกไวนะครับก็ดูกันแล้วกันนะครับไอ้มวยเข่านี่จะไม่ได้เปรียบเท่าไหร่นะครับ เจ้าศิลาทองชนะคะแนนนะครับเจ้า คึกคักปอปออินนะครับราชดำเนินนะครับแพ้คะแนนเจ้าใบไผ่โยธาลักมวยไทยนะครับอ้อมน้อยครับแพ้คะแนนเจ้าเพื่อไทยครับ พอพนมพรครับที่อ้อมน้อยนะครับ ส่วนเจ้าบัวเขียวนี่ครับ เป็นมวยจากจังหวัดยโสธรนะครับบัวเขียวปอปออินนะครับหรือว่านายทองเหม็นนั่นแหละครับ เป็นมวยขวาเหมือนกันครับฝีมือครบเครื่องครับดักเสียบดักแทงหมัดศอกคมฉลาดดักเหลี่ยมดีนะสมาชิกนะ ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนเจ้าเพชรตาแมวยามาฮ่าสปอร์ตนะครับที่อ้อมน้อยครับวันนั้นเป็นการชิงที่3มวยรอบนะครับ ชนะน็อกยก5ครับลมทะเลสอสมหมายครับราชดำเนินครับแพ้คะแนนเจ้าเด่น ภูไทยครับเกียรติหมู่9ครับที่ราชดำเนินครับ มวยคู่นี้ครับ ผมดูแล้วก็ตามทรงมวยนะครับดูบัวเขียวก็จะได้เปรียบหน่อยนะสมาชิกนะเพราะว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือดักเสียบดักแทงนะครับ จะเข้า รัดวงในนี่มัน เขาแยกเร็วนะครับคู่นี้ก็น่าเล่นไปทางบัวเขียวก่อนมีราคาก็ขยับขยายเอานะครับ สำหรับคู่ที่3คู่เอกในรายการวันนี้นะครับของช่อง3ก็เป็นการชิงแชมป์ครับรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับ140 ปอนด์จากเวทีมวยอ้อมน้อยนะสมาชิกครับ จริงๆก็ต่อยกันพิกัด138 ปอนด์ครับแต่ว่าชิงแชมป์140 ปอนด์ครับ ระหว่างเจ้าเสกสรรอขวัญเมืองนะครับพบกับธนัญชัย สมหวังไก่ย่างนะสมาชิกนะ เจ้าธนัญชัยไอ้ทอเสียงเทียนน้อยเดิมนั่นนะฮะสมาชิกครับ เสกสรรนี่อขวัญเมืองนี่ก็รู้จักกันดีนะมวยจากนครศรีธรรมราชนะสมาชิกนะ เป็นมวยพันดุนะครับทรหดครับชวนทะเลาะตลอดครับเตะต่อยนะครับความรัดมัดตีดีศอกคมครับ แรงไปดีมีขึ้นตลอดนะครับก็ประเภทเนี่ยบูดุดันนะครับสำหรับเจ้าเสกสรรนะครับ ฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนเจ้าธนัญชัยมาครั้งหนึ่งนะที่ราชดำเนินนะครับเสนอธนัญชัยครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาแพ้เจ้าธนัญชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงปี59ครับ มาปี62นี่ก็มา ชนะธนัญชัยนะครับคะแนน1ครั้งนะครับมาชนะน็อกยก3อีก1ครั้งนะครับตรงนั้นเป็นการชิงแชมป์กับรุ่น ไลท์เวทครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับวันนี้ก็ มาเปิดนะครับ โอกาสให้เจ้าธนัญชัยนะครับแก้มือล้างตาโดยมีแชมป์เป็นเดิมพันเหมือนกันนะครับ ฉายาเขานะครับเจ้าธนัญชัยนะครับ สมหวังไก่ย่างนี่ก็คนเหล็กจากนรกนะสมาชิกครับเป็นมวยไต่ซ้ายนะครับไต่ขาเจาะยางครับแลกหมัดครับศอกคมครับแข้งดุดันครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเหมือนกันครับ ชนะนอกยก3กิ่งซางเล็กต่อหลักสองครับวันนั้นต่อน้ำหนัก2ปอนด์ครับเจ้ากิ่งซางต่อให้ แพ้คะแนนเจ้าเสกสรรอขวัญเมืองนะครับ แล้วก็ไฟล่าสุดนี้ก็มาแพ้นอกยก3นะครับวันนี้เลยมาขอล้างตาคืนครับในราคาเปิดมาที่ใครต่อรองครับเหลื่อมไปอยู่ที่เสกสรรหน่อยๆครับเสกสรรนี่หมัดหนักนะสมาชิกครับ ก็บอกไว้ก่อนนะสมาชิกมวยนะครับในยุคนี้นะครับมวยที่เตะขาต่อยหมัดจะได้เปรียบนะสมาชิกนะ ก็ดูเล่นครับแบบคู่นี้นะครับ เสกสรรนี่ก็หมัดหนักศอกคมมีฮึดตลอดนะครับธนัญชัยก็ทนทรหดนะครับแล้วก็การยืนระยะดีนะสมาชิกครับได้เสียคู่นี้นะสมาชิกนะ ชอบใครเนี่ยครับใครเป็นต่อรองตรงนั้นไว้ก่อนนะครับมีราคาขยับขยายได้แน่นอนแต่ผมบอกก่อนนะครับมวยนะครับอย่าไปต่อแพงเด็ดขาดอย่าไปต่อเกิน20อ่ะสมาชิกเอาง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ราคาจะขาดแค่ไหนก็ช่างนะครับแต่งตัวให้มั่งนะไปถึง20แล้วแต่งตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันสวนกันได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับมันไม่มีคนดูในเวทีนะครับสำหรับคู่ที่4นะครับเป็นจักตาเล็กเงาะบางกะปินะครับหรือว่าเจ้าจักตาเล็กกับสสวคนนะครับเป็นมวยจากจังหวัดประจวบก็ต่อยพิกัด119ปอนด์นะสมาชิกก็พบกับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นเจ้าเพชรทวีสพงษ์อมรครับมวยจากสงขลามวยใต้เจอใต้ครับใต้ดับเบิลแมตช์นะครับ คู่นี้ครับต่อยพิกัด119ปอนด์ครับเลยราคาเปิดมาอยู่ที่เจ้าเพชรทวีสพงษ์อมรครับเป็นต่อในราคา11-8นะสมาชิกครับ จากตาเล็กก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งแทงเข่าครับ แล้วก็มีหมัดศอกคมเหลี่ยมตัวดีนะครับ ดึกแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีครับแต่ว่าเล็กกว่านะครับวันนี้เล็กกว่าเจ้า เพชรทวีครับสพงษ์อมรนะครับ ส่วนเจ้าเพชรทวีสพงษ์อมรเป็นมวยสูงยาวนะครับ ใหญ่ครับเปิดเกมครับ แบบไม่ขวางแทงดันแทงศอกดีนะครับ ก็ คนเขาเล่น น็อกนับน็อกกันในสมาชิกนะจับได้แทงถึงน็อกนะครับแต่ถ้ากรรมการไม่ปล่อยตีนี่ก็ดูหน่อยกันแล้วกันสมาชิกแต่ว่าดูแล้วมันก็คงต้านลำบากสมาชิกนะจากตาเล็กมันเล็กกว่าเหลือเกินสมาชิกจากตาเล็กนะฟอร์มหลังอ่ะเสมอเจ้าพานดำก็อโยธาไฟยิมนะครับราชดำเนินครับแพ้นอกยก2สามารถปิ่นสินชัยนะครับก็แพ้นอกยก4เจ้าเพชร ทวีสพงษ์อมรนะครับ ส่วนเจ้าเพชรทวีสพงษ์อมรนี่ก็ ชนะไอ้แพ้คะแนนครับ1อุบลครับสิทธิเชฟบุญธรรมนะครับ ชนะคะแนนฟ้าประธานนะครับ เดชสีทองฟาร์มนะครับแล้วก็ไฟล่าสุดก็ชนะน้องยกสีจากตาเล็กงอบางกะปินี่แหละครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้มาแก้มือล้างตา ทรงมวยก็ออกจากหน้าไปทรงเดิมนะครับ ย้ำกันอีกทีนะสมาชิกครับอย่าไปแช่อย่าไปฝังนะครับอย่าไปแช่อย่าไปฝังอย่า ไปต่อกันมากเกินไปนะครับและสำหรับมวยช่อง3มวยช่อง3นี่ครับคู่แรกนี่ผม อยากให้สมาชิก ลองนะครับไปที่เพชรธงชัยเพื่อเอาตังค์ไว้ใช้กันนะครับสมาชิกมีราคาขยับขยายซื้อขายบางทุนกับเราคู่2ผมชอบไปที่บัวเขียวนะสมาชิกนะ เข้าไปก่อนครับมีราคาขยับขยายเช่นกันนะครับคู่ที่3นี่ก็ ลองไปเจ้าที่เจ้าธนันชัยสมาชิกนะมีราคาก็ขยับขยายผมไม่ได้บอกว่าตัวไหนจะชนะนะแต่ว่าเล่นมวยตามผมบอกเนี่ยมีราคาให้ขยับได้แน่นะครับสมาชิกก็ซื้อขายบางทุนเอาคู่ที่4นะครับเล่นไปเจ้าเพชรทวีครับสพงษ์อมรนะครับ ไปดูกันอีกช่องหนึ่งนะสมาชิกนะให้ดูกันอีกช่องหนึ่งนะครับก็เป็น ของ เวทีมวยไอ อะไรนะ มวยดีวิถีไทยนะครับ เป็นเลทบอกล่วงหน้านะครับ บอกไว้วันพรุ่งนี้นะสมาชิกนะเผื่อสมาชิกสนใจนะครับอยากจะ จิ้มอยากจะแทงครับวางมวยล่วงหน้านะครับ ก็มวยดีวิถีไทยที่บูวารีน่านะครับ ก็กติกาเดียวกันนิวโนมอนเหมือนกันนะคู่แรกเป็นเจ้าซีต้าครับสโชคอำนวยนะครับพบกับก้องนภาครับ ต้นเจริญขนส่งครับเรทราคาใครต่อรองนะสมาชิกนะครับคู่นี้นี่ก้องนภาเนี่ยคนจะชอบเยอะหน่อยนะครับทางเว็บเขาก็เปิดมาที่ก้องนภาเป็นได้เปรียบอยู่นิดหนึ่งนะครับ คู่ที่2เป็นยอดสุริยาครับตอโยธานะครับพบกับคมเพชรจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้ก็คมเพชรจิตเมืองนนท์ครับ เป็นต่อในราคา5-4นะครับ คู่ที่3นะครับเป็นเฮอร์คิวลิสครับเพชร40,000พบกับเพชรมณีจิตเมืองนนท์คู่นี้ก็เป็นเจ้าเฮอร์คิวลิสครับเป็นต่อ19นะครับ คู่ในรายการเป็นเอ็กต้าครับ สิริลักษณ์มวยไทยนะครับพบกับเจ้าดวงสมพงษ์ครับจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้ดวงสมพงษ์ครับเป็นต่อในราคา5-4นะครับสำหรับมวยวันนี้นะครับ ก็ฝากสมาชิกไปนะครับช่อง3ก็มีราคาขยับขยายซื้อขายบางทุนกันครับผมก็โชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านเอาตัวรอดให้ได้นะครับมวยไม่มีผู้ชมไม่มีคนเชียร์ในเวทีนะครับ ก็ เขาไปพากกันที่หน้าตู้ที่ลพบุรีนะครับวันนี้ยังไงยังไงก็ขยับขยายบางทุนกันนะอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับช่องเจ็ดสีคู่ของเจ้าซันแบ็กกับขาวสดนะครับ บางคนหมดเป็นล้านเลยนะสมาชิกร้อยละบาทก็ไปคว้าเข้ามาครับอย่าคิดว่ากินหมูสมาชิกนะถ้ากรรมการยังไม่ชูมือนะครับสวัสดีครับ